มันเป็นปัญหาไง จึงมีการยุบแล้วยุบอีกยุบแล้วยุบอีกยุบแล้วยุบอีก ยุบแล้วจะโตเติบก็ปล่อยให้เขาเติบโตไป แต่ประเด็นคือมันต้องมีหลักนิติรัฐนิติธรรมไง มันต้องมีกฎหมายไง นะส่วนจะยุบพรรคก้าวไกลหรือยังไม่ถึงเวลายุบ ใจเย็นๆก่อน นะ ก็นอนหลับให้สบาย นะฮะ เพราะมันไม่ใช่เป็นการแค่ยุบพรรคการเมือง เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกบฏในราชอาณาจักรเพราะศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาไปแล้วนะ ว่าก้าวไกล มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะการต่างประเทศก็มีหลายประเด็นโดยเฉพาะข้อกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกล นะฮะที่ก้าวไกลมาอ้างนะครับว่า สหประชาชาติหรือ UNHCR นั้นกำลังเป็นห่วงอย่างมาก อิสราเอลก็มีการถล่มโรงเรียนในฉนวนกาซาปลิดชีพผู้ลี้ภัย 16 รายได้รับบาดเจ็บกว่าครึ่งร้อย เจ้าที่ฮามาสในกาซาเปิดเผยว่าบริการโจมตีอิสราเอลถล่มโรงเรียนสหประชาชาติแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่พักพิงของผู้ลี้ภัยหลายพันคน สังหารหมู่ผู้คนไปทั้งหมด 16 รายกองทัพอิสราเอลอ้างว่า เครื่องบินของพวกเขาเล็งเป้าหมายในพวกก่อการร้ายที่ปฏิบัติการอยู่แถวแถวโรงเรียนอันจอนีในเขตนูเซรัต ทางภาคกลางของกาซาขณะที่กระทรวงสาธารณสุขในดินแดนที่ปกครองโดยพวกฮามาสซึ่งประณามการโจมตีครั้งนี้ว่าเป็นการสังหารหมู่อันน่ารังเกียจ บอกว่านอกจากจะผู้เสียชีวิตข้างต้นแล้วยังมีผู้รับบาดเจ็บอีก 50 คนถูกนำตัวจากโรงเรียน ส่งยังโรงพยาบาลนะครับในขณะที่ เซเลนสกี้ก็ซึมเลยทีเดียวฮะปรากฏว่าฝ่ายขวาว่าที่รัฐบาลใหม่ของฝรั่งเศส ตั้งท่าขวางส่งทหารเข้ายูเครน ห้ามยูเครนนะฮะใช้อาวุธโจมตีรัสเซีย พรรค National Rally นะครับจะขัดขวางการส่งทหารแดนน้ำหอมเข้าไปยังยูเครนและห้ามยูเครนใช้อาวุธ ที่ทางฝรั่งเศสจัดหาให้โจมตีแผ่นดินของรัสเซียหากว่า พวกเขาคว้าชัยชนะในศึกเลือกตั้ง รัฐสภารอบชี้ขาด และคว้าเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของประเทศมาครองนะครับจากคำประกาศของมารีนเชอร์แปนอดีตผู้นำของพรรค ความเห็นของเธอเป็นการให้สัมภาษณ์ กับสำนักข่าว CNN เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว ก่อนหน้าศึกเลือกตั้งรอบที่ 2 จะกำหนดขึ้นนะครับเธอบ่งชี้ว่าการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการประจำการทหารในฝรั่งเศสของยูเครน จะขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีและท่าทีของประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครองจะไม่มีความสำคัญใดๆในกรณีดังกล่าว ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามาครองพูดซ้ำๆว่ากำลังขบคิดเกี่ยวกับแนวคิดดังกล่าวในขณะที่เขาใช้ถ้อยคำชวน ทะเลาะหนักหน่วงขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของความขัดแย้งของยูเครนนะครับในขณะที่ภาพ สุดสะพรึงนะครับเทอร์นาโดเกรี้ยวกราดอาละวาดถล่มจีนตาย 5 บ้านเรือนเสียหายเกือบ 3,000 หลัง ผู้เสียชีวิต 5 รายได้รับบาดเจ็บเกือบ 100 คนหลังทอร์นาโดขนาดใหญ่ลูกหนึ่งซัดถล่มอาละวาดไปทั่วเมืองแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกของจีน ตามรายงานของสำนักข่าวซินหัวสื่อมวลชนแห่งรัฐ นะครับในคลิปวิดีโอเป็นภาพน่าตกตะลึงที่โพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์ พบเห็นทอร์นาโดกำลังอาละวาดฉีกหลังคาอาคารบ้านเรือนเป็นชิ้นๆ ขุดรากถอนโคนต้นไม้และเศษซากต่างๆปลิวว่อน ขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของคนนับพันป่วยอาหารเป็นพิษในเกาหลีใต้ หลังกินกิมจิ นะฮะปนเปื้อนใน โรไวรัส ประชาชนกว่า 1,000 คนในเกาหลีใต้ล้มป่วยอาหารเป็นพิษนะครับอันเชื่อมโยงมาจากกิมจิปนเปื้อน โนโรไวรัสนะครับตามรายงานของสำนักข่าว BBC เจ้าที่ในเมืองนัมวอนนะครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศได้มีการแถลงยืนยันเคสผู้ป่วยกว่า996 เคส แต่สื่อมวลชนท้องถิ่นรายงานว่าจำนวนดังกล่าวพุ่งเป็น 1,000 กับ 24 คนในช่วงบ่ายเจ้าที่ระบุว่ากิมจิกะหล่ำปียอดนิยม เกี่ยวข้องกับอาการป่วยของผู้คนเหล่านี้ผ่านโครงการอาหารกลางวันโรงเรียนต่างๆในเมืองนะครับพร้อมบอกว่านักเรียนและเจ้าที่โรงเรียน 24 แห่ง เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ป่วยที่มีอาการอาเจียนท้องเสียและปวดท้องอย่างกระทันหันนะครับในขณะที่สมาชิกของนาโต้ก็แฉเอง มหาอำนาจตะวันตกบางชาติต้องการสงครามโลกครั้งที่ 3 เจเดป ไตยิป แอร์โดอันประธานาธิบดีของตุรกีกล่าวหามหาอำนาจตะวันตกบางชาติพยายามเปลี่ยน ความขัดแย้งเรื่องของยูเครนให้กลายเป็นสงครามโลกเต็มรูปแบบแต่เขาสังเกต เห็นถึงความหวังสันติภาพจะเอาชนะ อัตราการ อาฆาตแค้น เมื่อไม่นานที่ผ่านมาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียยื่นข้อเสนอ จำนวนหนึ่งโดยมีเป้าหมายยุติการเป็นปรปักษ์ให้ยูเครนพร้อมยืนยันว่ามอสโกเปิดกว้างสำหรับการเจรจามาโดยตลอดอย่างไรก็ตามข้อเสนอดังกล่าวนั้นถูกปฏิเสธโดยยูเครน และบรรดาชาติตะวันตกผู้สนับสนุนอ้างว่าไม่เป็นความจริงนะฮะและไร้ความจริงนะก็เลยทำให้ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดในขณะที่ปัญหารถ EV ประณามคนขับเทสลานะครับจอดแช่ชาร์จฟรี 4 ชั่วโมงไม่ให้คันอื่นเข้าถึง รถ คนขับเทสลาคนหนึ่งถูกประณามในวงกว้างหลังจอดแช่นานกว่า 4 ชั่วโมงณลานจอด ไฟฟ้าฟรีแห่งหนึ่งขัดขวางผู้ให้บริการรายอื่นๆจากการเข้าถึงเครื่องชาร์จดังกล่าว ผู้ขับขี่รายนี้ถูกถ่ายภาพได้ ขณะนั่งอยู่บนเบาะหน้าและกำลังดูหนังอย่างสบายใจณที่ชาร์จบริเวณลานจอดรถ ห้าง วูดเวิร์สนะครับในเมืองเคอร์วีทางตอนใต้ของซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียเมื่อไม่นานที่ผ่านมานะครับในขณะที่ฟิลิปปินส์ก็โวยจีนข่มขู่ส่งเรือข้ามฝั่งใหญ่ที่สุด ทอดสมอในเขตเศรษฐกิจจำเพาะทางทะเล รอยเตอร์กับเอเจนซี่รายงานว่ามะนิลาได้มีการแถลงว่าเรือข้ามฝั่งจีนที่ใหญ่ที่สุด ในโลกยาว 165 เมตร ทอดสมอภายในเขตเศรษฐกิจจำเพาะนะครับทางทะเลฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมาชี้ปักกิ่งพยายามใช้ยุทธวิธีคุกคามเพื่อให้เกิดความหวาดกลัว หลังก่อนหน้าได้ตอบปฏิเสธข้อเสนอของทางสหรัฐอเมริกาที่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือปฏิบัติการทางทะเลนะครับในทะเลจีนใต้ หลังเหตุ ทหารเรือมะนิลานะฮะนิ้วโป้ง ข้าวขาด เหตุทหารเรือมะนิลานิ้วโป้งขาดใกล้บริเวณสันดอนโทมัสที่ 2 เขตพิพาทระหว่างสองชาติ นะครับ ในเชิงปรากฏการณ์การที่ประเด็นที่น่าสนใจเนี่ยนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของสงครามโลก นะครับมีความเป็นไปได้ไหมที่จะเกิดสงครามโลกนะฮะผมยังคงเชื่อว่า สงครามโลกขณะนี้ยังคงเป็นไปได้ยาก นะครับสาเหตุที่เกิดสงครามโลกเป็นไปได้ยากเนี่ยดูจากสหรัฐอเมริกา นะครับพอถึงเวลาจะมีการเผชิญหน้ากันจริงๆกับทางฝั่งรัสเซียสหรัฐอเมริกากลับปฏิเสธนะครับแล้วก็สั่งห้ามยูเครนนะครับที่จะยิงอาวุธที่สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปมอบให้นั้นไปโจมตีในรัสเซีย ขณะเดียวกันนะครับ ก็ยุติ นะฮะที่จะมีการส่งอาวุธไปให้กับทางฝั่งบริเวณโดยรอบประเทศโดยรอบในฝั่งของรัสเซียด้วยทำให้สถานการณ์ที่จะเกิดสงครามตอนนี้เป็นไปได้ยากประกอบกับสหรัฐอเมริกานั้นกำลังเข้าสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกาเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อและเป็นจุดอ่อนของสหรัฐอเมริกานะครับสงครามโลกครั้งที่ 3 ในระหว่างนี้คงเป็นไปได้ยากประกอบกับ ฝรั่งเศสเอง นะฮะก็มีท่าทีที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง นะฮะนายกรัฐมนตรีเปลี่ยนแปลงผู้นำทำให้เอ็มมานูเอลมาครองอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากด้วย ประเด็นที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องข้ออ้าง ของ กัณวีร์นะครับซึ่งก็มาตั้งแต่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับซึ่งเขาก็เป็นสส สภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อของพรรคเป็นธรรมซึ่งก็ค่อนข้างไปยืนฝั่งพรรคก้าวไกลในฐานะรองประธานกรรมาธิการฝ่ายกฎหมาย นะฮะการ ยุติธรรมสิทธิมนุษยชนเปิดเผยถึงการเข้าพบทูตสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติที่นครเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ว่าคณะกรรมาธิการกฎหมายนำโดยนายกมลศักดิ์นะครับประธานคณะกรรมาธิการได้มีการพบกับดรูเวลดินีนะครับมิคิสดีเวลนะครับ ผู้ช่วยข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติด้านคุ้มครองแล้วก็เป็นผู้แทนข้าหลวงใหญ่ ประจำประเทศไทยเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยในไทยที่มีการพูดคุยหารือกันโดยเฉพาะกรณีปัญหาการ แบ่ง แบบยั่งยืนนะทั้งเรื่องผู้ลี้ภัยการสู้รบที่อาศัยอยู่บริเวณพรมแดนไทยพม่าในค่ายผู้อพยพทั้ง9แห่ง พื้นที่พักพิงผู้ลี้ภัยที่เข้ามาใหม่ จากความไม่สงบในเมียนมานะครับอยู่ในประเทศไทยรวมถึงเกี่ยวกับเรื่องของอุยกูร์นะฮะ โรฮิงญาและก็ผู้ลี้ภัยนะครับขณะเดียวกัน ก็มีการพูดคุยการแก้ไขปัญหาการนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งกรณีมติที่ประชุมได้นำเสนอ แก่คณะมนตรีในลำดับต่อไปคณะมนตรีในลำดับต่อไปนะฮะเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาผู้ลี้ภัย การแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับสัญชาติ โดยเฉพาะบุคคลไร้สัญชาติรวมถึงใน UNHCR ในอนาคตด้วยนะครับเขายังอ้างว่านะครับเรื่องของผู้ลี้ภัยชาวพม่าโน่นนี่นั่น นะครับเป็นประเด็น นะครับแล้วก็จะอ้างเรื่องของผู้ลี้ภัยเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็เขายังได้มีการพูดถึง นะฮะเรื่องของยุบพรรคก้าวไกล นะฮะ ว่ามีการพบกับฟรานเซสโกมอนตานะครับหัวหน้าส่วนเอเชียแปซิฟิกตะวันออกกลางแล้วก็ แอฟริกาเหนือประจำข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาติ กรณีเข้าเป็นสมาชิกคณะมนตรี นะฮะสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้อย่างไร นะนั่นก็เป็นสิ่งที่ เรื่องของการอุ้มทรมานนะฮะที่เขาไปเจอ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็พูดถึงเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะฮะแล้วก็ มี การเรื่องของการอุ้มหายนะฮะที่เกิดขึ้นเขาก็มีการไปเจอ ไปพูด ทำความเข้าใจ นะฮะแล้วก็มีการระบุบางส่วนนะฮะบอกว่าทาง UN ก็เป็นห่วงเรื่องของ การยุบพรรคก้าวไกลที่อาจจะเกิดขึ้น นะฮะรู้สึกเป็นห่วงนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะ ผมเคยเจอเจ้าที่ UNHCR หลายครั้งนะไม่ใช่หลายครั้งเดียวหลายครั้ง UNHCR เป็นองค์กรอะไรก่อน UNHCR ก็เป็นองค์กรที่ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยที่มีปัญหาเรื่องอะไรฮะ คือตะวันตกเนี่ย พอให้ คนภายในประเทศใดๆเนี่ยไปก่อเหตุสร้างสถานการณ์เรียบร้อย ไปแบ่งแยกประเทศอื่นเรียบร้อยแบ่งแยกได้ ก็จะเอาทรัพยากรน้ำมันแร่ธาตุเหมืองทอง นะครับ ทุกครั้งหลังจากตั้งแต่ปี 2500 ถอยทางยุทธศาสตร์แล้วก็ลุกยุทธวิธีแล้วก็ให้คนเป็นประเทศลบกันเสร็จเรียบร้อยสู้กันแต่งแบ่งแยกกัน จากนั้นพอ คนเหล่านี้สู้ไม่ได้หนีนะเหมือนกับ ที่เกิดขึ้นในฮ่องกงหนีปุ๊บก็จะเอามาดูแล UNHCR ก็จะมาดูแลอ้างว่าขัดแย้งภายในประเทศเขาเพื่อป้องกันการอุ้มหายโน่นนี่นั่น นะครับ กรรมาธิการชุดนี้ก็ไป นะถามว่า มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลเป็นห่วงเรื่องของการ อุ้มหงอุ้มหาย คือ มันเป็นเรื่องของตะวันตกอะ ที่เขามีหลักเขาเรียก balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจของโลก เขาใช้วิธีการอะไรจะไม่ให้ประเทศใดประเทศหนึ่งเข้มแข็ง ถ้าเข้มแข็งปุ๊บก็จะเป็นปัญหาจะไปคู่แข่งขันนะเขา และเขาก็สร้างองค์กรขึ้นมาคนที่เขาสนับสนุนต่อสู้ต่อต้านทั้งการเงินทั้งการอะไรแล้วแต่เนี่ย แล้วปรากฏว่าพ่ายแพ้เขาก็จะมีองค์กรเนี่ย ใช้ในการ support สนับสนุนรองรับ นะครับแต่สุดท้ายมันคือยังไงทราบไหมฮะ บางคนตั้งคำถามกับอุ้ยน่าเป็นห่วงมากนะ UN ก็เป็นห่วงเขาจะเป็นห่วงเรื่องของการยุบพรรค คือเรียนให้ทราบนะ มันเป็นเรื่องของสิทธินอกอาณาเขต มันเกินกฎหมายใครจะเป็นห่วงผมก็เป็นห่วงสหรัฐอเมริกาได้ หุ้นส่วนก็เป็นห่วงจีนได้ เป็นห่วงได้หมดอะ แต่เราสามารถที่จะไปบังคับใช้กฎหมายในจีนได้ไหม เราจะสามารถไปบังคับใช้กฎหมายในสหรัฐได้ไหมมันไม่ได้ไง นะครับใครก็เป็นห่วงได้หมดอะ แต่มันเป็นเรื่องสิทธินอกอาณาเขตเป็นกฎหมายใครกฎหมายมัน การกระทำความผิดในบทบัญญัติที่แตกต่างกัน นะครับ มีคนถามผมว่าควรเป็นห่วงไหมต่างชาติก็จะมาแทรกแซงไม่น่าเป็นห่วงอะนะที่ผ่านมาเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลจะเป็นประเด็นใหญ่อ๋อที่ผ่านมาประเทศไทยยุบพรรคไทยรักไทย นะ พลังประชาชน ยุบพรรค รวมอะไรเยอะแยะหมดอะเป็น10 พรรคละก่อนหน้านั้นก็อนาคตใหม่ คือก้าวไกลที่จะโดนยุบเนี่ยก็ไม่ใช่พรรคแรกที่โดนยุบ ใครจะห่วงห่วงจนตายก็ทำอะไรไม่ได้มันยุบมาโดยตลอดแล้ว ทำไมอ่ะกับกฎหมายไทยมันเป็นอย่างนั้นรัฐธรรมนูญไทยมันเป็นอย่างนั้น แล้วประเทศอื่นทำไมไม่ยุบอ่ะก็เขาไม่ได้เขียนไม่ให้ยุบอ่ะ เพราะมันไม่มีสันดานในการกระทำความผิดมันจึงไม่มีการยุบไง มันไม่ใช่เป็นปัญหาไง แต่ประเทศไทยอ่ะพรรคการเมืองมันเป็นปัญหาไง จึงมีการยุบแล้วยุบอีกยุบแล้วยุบอีกยุบแล้วยุบอีก ยุบแล้วจะโตเติบก็ปล่อยให้เขาเติบโตไป แต่ประเด็นคือมันต้องมีหลักนิติรัฐนิติธรรมไง มันต้องมีกฎหมายไง ส่วนจะยุบพรรคก้าวไกลหรือยังไม่ถึงเวลายุบ ใจเย็นๆก่อน นะ ก็นอนหลับให้สบาย นะฮะ เพราะมันไม่ใช่เป็นการแค่ยุบพรรคการเมือง เพราะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของกบฏในราชอาณาจักรเพราะศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาไปแล้วนะ ว่าก้าวไกล มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ไม่ใช่เฉพาะยุบพรรค เพราะข่าวนี้มีคดีกบฏในราชอาณาจักรด้วย ซึ่งมีโทษจำคุกต่ำสุด ตลอดชีวิตและประหารชีวิตนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพร้อมรัศมีตา ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน